สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Dandadan และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะตัวเต็ม Dandadan ในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับหลังจากในตอนที่แล้วก็ได้มีการเปิดเผยผู้มีพลังคนใหม่อย่างอาจารย์โจโออาจารย์ประจำห้องพยาบาลของโรงเรียนนั่นเองแล้วก็ได้มีการเคลียร์เรื่องราวของสาวผู้ควบคุมคนตัวจิ๋วที่มาโจมตีโมโมะทำไมถึงมาโจมตีก็ได้สารภาพผิดไปนะครับว่าเธอเนี่ยโดนสั่งงานมาจากอาจารย์คนหนึ่งแต่เธอนึกชื่อนึกหน้าตาของอาจารย์คนนั้นไม่ออกเลยแล้วพอเปิดมาในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ถามผู้หญิงคนนี้นะครับว่าแล้วพลังที่อาจารย์คนนั้นบอกให้เธอมาช่วงชิงจากโมโมะเนี่ยมันคืออะไรหรออย่าบอกนะว่าเป็นพลังเหนือธรรมชาติแล้วพลังเหนือธรรมชาติเนี่ยมันขโมยกันได้ด้วยหรอผู้หญิงคนนี้ก็ได้ตอบไปนะครับว่าอาจารย์คนนั้นเขาว่ามาแบบนี้นะว่าถ้าเกิดใช้มีดเล่มนี้แทงเข้าไปก็จะสามารถช่วงชิงพลังมาได้แต่ว่าแค่แทงเฉยๆเนี่ยก็ไม่ได้นะมันก็มีเงื่อนไขเพื่อให้สามารถช่วงชิงมาได้อยู่แล้วก่อนที่เธอจะพูดถึงเงื่อนไขในการช่วงชิงพลังเนี่ยเธอก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาอาจารย์โจโอเลยถามว่าไหวหรือเปล่านอนพักก่อนไหมผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรซึ่งไอระก็ถามผู้หญิงคนนี้ไปเพิ่มเติมนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะเงื่อนไขที่ว่าเนี่ยคืออะไรพูดมาให้ครบสิผู้หญิงคนนี้เลยบอกไปว่าฉันนึกไม่ออกแล้วนะไอระเลยบอกว่าเอาอีกแล้วเมื่อกี้ก็หน้าตาจะไม่ได้ชื่อจะไม่ได้แถมตอนนี้ก็ไม่รู้วิธีในการช่วงชิงพลังอีกผู้หญิงคนนี้เลยบอกว่าจริงๆนะฉันเนี่ยไม่ได้โกหกฉันจำไม่ได้ซึ่งโมโมะก็ได้วิเคราะห์นะครับว่ายังไงยายนี่เนี่ยก็เป็นแค่คนที่ทำงานให้ไออาจารย์บ้าคนนั้นจริงไหมมีความเป็นไปได้ที่แผนการเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดอยู่มีโอกาสที่ยายนี่เนี่ยอาจจะโดนวางลูกเล่นอะไรบางอย่างเอาไว้เพื่อไม่ให้สาวไปถึงตัวไออาจารย์ระยำคนนั้นโมโมะได้ถามผู้หญิงคนนี้ไปว่าแล้วพลังนั้นของเธอล่ะพลังในการใช้คนตัวจิ๋วน่ะเป็นพลังของเธอที่มีมาแต่แรกแล้วหรือเปล่าผู้หญิงคนนี้เลยบอกว่าเปล่านะพลังนี้เนี่ยฉันโดนคนคนนั้นยัดเยียดให้มาโมโมะที่ได้ยินก็ตกใจนะครับว่าอะไรกันให้ความสามารถกันได้ด้วยเหรอทำได้ไงอ่ะผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็บอกถึงวิธีนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยได้ใช้มีดคล้ายๆกับมีดเล่มนี้แหละมาทำให้แขนของฉันเกิดบาดแผลจากนั้นฉันเนี่ยก็มองเห็นคนตัวจิ๋วเหล่านี้และระหว่างที่ผู้หญิงคนนี้เปิดแขนเสื้อตัวเองขึ้นก็จะเห็นรอยแผลเล็กๆนะครับผมซึ่งพวกคนตัวจิ๋วที่เห็นแผลของผู้หญิงคนนี้ก็พยายามเอาพวกแบบพลาสเตอร์อะไรแบบนี้มาปิดแผลให้แต่ดูเหมือนผู้หญิงคนนี้จะไม่ชอบพวกคนตัวจิ๋วนะครับเธอได้สะบัดพวกคนตัวจิ๋วออกไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเธอบอกไปกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาโดนตัวฉันโมโมะเลยบอกว่าทำไมเธอใจร้ายจังเลยพวกเขาเนี่ยหวังดีนะอยากจะปกป้องเธอผู้หญิงคนนี้เลยบอกว่าไม่อยากได้พลังแบบนี้มาตั้งแต่แรกสักหน่อยไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันคอยติดตามฉันตลอดเลยหน้าขยักขยงเป็นบ้าไม่อยากมองเห็นเจ้าพวกนี้แล้วอยากกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติเหลื เร็วๆแค่ฉันพลาดถ่ายรูปตัวเองลงแอคล็อกแค่ครั้งเดียวมันทำให้ฉันเนี่ยต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เลยเหรอแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มร้องไห้ขึ้นมานะครับซึ่งอาจารย์โจโอเนี่ยก็พยายามปลอบนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีนักเรียนคนหนึ่งเล่าว่าเห็นคุณลุงตัวจิ๋วด้วยนะเขาบอกว่าไม่อยากมองเห็นอีกเพราะว่ามันน่ากลัวครูก็เลยตรวจสอบดูหลายๆอย่างจากเรื่องที่เล่าขานกันมาโดยคนในพื้นที่แห่งหนึ่งคนตัวจิ๋วเนี่ยเดิมทีก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรานั่นแหละเป็นเหล่าคนที่ถูกขับไล่จากพื้นพิภพเป็นผู้ที่อ่อนแอที่พ่ายแพ้ต่อสังคมว่ากันว่าเป็นเหล่าคนที่ถูกลืมเลือนจากโลกคนพวกนั้นเนี่ยหายไปจากโลกไปนี่อย่างเงียบสงบแล้วก็กลายเป็นคนตัวจิ๋วในที่สุดถึงแม้ความทรงจำในตอนที่พวกเขาเป็นมนุษย์เนี่ยจะหายไปแล้วแต่ว่าพวกเขาก็อยากให้ใครบางคนยอมรับในตัวตนของพวกเขาเหมือนกันเห็นว่ามีแค่ความรู้สึกแบบนี้แหละที่ยังคงหลงเหลืออยู่เพราะงั้นพอเจอคนที่มองเห็นตัวเองเนี่ยก็เลยรวมตัวกันอยู่ใกล้ๆคนคนนั้นแล้วก็ทุ่มเททุกๆอย่างเพื่อคนคนนั้นยังไงล่ะซึ่งก็มีการพูดกันบ่อยๆนะว่าถ้าเกิดเห็นคนตัวจิ๋วเนี่ยก็ถือว่าโชคดีตอนนี้นักเรียนที่มาปรึกษาฉันเนี่ยก็เลยพยายามตามหาคุณลุงตัวจิ๋วคนนั้นอยู่ยังไงล่ะซึ่งผู้หญิงคนนี้ที่ได้ฟังเรื่องราวนี้เนี่ยก็เริ่มรู้สึกเห็นคุณค่าของคนตัวจิ๋วนะครับว่าคนตัวจิ๋วพวกนี้เนี่ยพยายามที่จะปกป้องเธอจากทุกๆอย่างจริงๆนะครับซึ่งคนตัวจิ๋วพวกนี้เนี่ยก็ได้ทำการแปลอักษรนะครับเป็นคำว่าพยายามเข้าโคคิซึ่งโคคิก็คือชื่อของผู้หญิงคนนี้นั่นเองหลังจากนี้ผมก็จะเรียกเธอว่าโคคิซึ่งโคคิเนี่ยที่เห็นคนตัวจิ๋วพยายามแบบเออทุ่มเททุกอย่างให้เธอเธอก็เริ่มร้องไห้แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งต่อสิ่งที่พวกคนตัวจิ๋วพยายามทำให้เธอเพราะจริงๆโคคิเนี่ยก็เป็นคนที่ถูกสังคมกีดกันออกมาเหมือนกันนะครับการที่พวกคนตัวจิ๋วเห็นคุณค่าในตัวเธอเนี่ยมันก็เริ่มทำให้เธอรู้สึกซาบซึ้งโมโมะที่ได้ยินเรื่องราวของพวกคนตัวจิ๋วโมโมะก็เลยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะงั้นแสดงว่าคนตัวจิ๋วพวกนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากพลังของเธองั้นเหรอแต่เป็นเจ้าพวกที่มีอยู่มาตั้งแต่อดีตแล้วงั้นเหรอโคคิเลยบอกว่าอืมเห็นบอกว่างั้นนะโมโมะเลยถามว่าเธอเข้าใจที่พวกคนตัวจิ๋วพูดด้วยเหรอโคคิเลยบอกว่าถ้าแค่นิดหน่อยเนี่ยก็พอเข้าใจโมโมะเลยถามไปอีกว่างั้นเหรอแบบนี้ก็ดีเลยถ้างั้นช่วยถามพวกเขาหน่อยสิว่ารู้วิธีทำให้คนตัวจิ๋วเนี่ยกลับมาขนาดตัวเท่าเดิมไหมโคคิก็หันไปถามพวกคนตัวจิ๋วนะครับแล้วก็ได้คำตอบว่าไม่รู้โมโมะเนี่ยก็ถึงกับลงไปนอนเลยนะครับบอกว่าอะไรกันเนี่ยไม่รู้หรอกเหรอโอคารุนเลยบอกว่ามีแต่ต้องหาหนทางอื่นสินะครับส่วนทางไอระตอนนี้ก็ได้หยิบมีดเล่มที่ใช้ขโมยพลังขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นว่าแล้วก็เรื่องเจ้าของมีดเล่มนี้เนี่ยก็น่าสงสัยมากๆช่วงชิงความสามารถของอีกฝ่ายแถมยังเอาความสามารถที่ช่วงชิงมาไปมอบให้กับคนอื่นผ่านมีดเล่มนี้ได้ด้วยแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่โมโมะแล้วมั่งที่โดนเพ่งเล็งพวกเราเองเนี่ยก็มีโอกาสโดนเพ่งเล็งเช่นกัน บางทีไอ้เจ้าอาจารย์คนนั้นเนี่ยมันอาจจะจู่โจมปุ๊บปั๊บแบบไอ้พวกเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวก่อนหน้านี้ก็เป็นได้แถมครั้งนี้มันยังใช้มนุษย์ที่มีความสามารถพิเศษเข้ามาโจมตีซะด้วยยังไงซะทุกคนตอนนี้พวกเราเนี่ยต้องอยู่ใกล้ๆกันไว้อย่าออกห่างแล้วก็เปิดช่องโหว่ให้มันเนี่ยเข้ามาโจมตีได้ล่ะแล้วไอละก็หันไปมองโคคินะครับพร้อมกับบอกว่าเราจะเอายังไงกับเยนี่ต่อดีโมโมะเลยบอกว่าจับตาดูไปก่อนแล้วกันเพราะยังไงศัตรูเนี่ยก็ต้องติดต่อเยนี่มาอีกแน่ถ้าเกิดมีการติดต่อกันมาอีกพวกเราเนี่ยก็จะปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ไปจับตัวไอ้เจ้าอาจารย์คนนั้นกันไอละก็ได้พูดต่อขึ้นมาว่าแล้วหลังจากนั้นพวกเราเนี่ยก็จะทำการลบภาพชุดชั้นในที่น่าอายของเธอในอินเทอร์เน็ตให้โคคิเลยบอกว่าขอบคุณมากไอละถามไปว่าแล้วเธอชื่ออะไรล่ะโคคิเลยบอกว่าชื่อยูกิชิโร่โคคิไอละที่ได้ฟังว่าเธอชื่อยูกิชิโร่โคคิงั้นเหรอเธอคือคนที่ได้รางวัลชนะเลิศรุ่นอายุน้อยที่สุดในการแข่งขันเปียโนรุ่นเยาว์สินะโคคิที่ได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจเลยว่าเธอรู้เรื่องนั้นได้ยังไงเนี่ยไอละเลยบอกว่าก็จำได้สิเพราะว่าคนที่เธอชนะน่ะมันเป็นฉันแล้วเราก็จะเห็นภาพในตอนนั้นนะครับผมว่าที่หนึ่งเนี่ยคือโคคิส่วนที่สองคือไอละไอละบอกว่าแต่หลังจากนั้นเนี่ยฉันก็ซ้อมจนเจียนตายเลยจนฉันสามารถกลับมาเอาชนะเธอได้แล้วก็มีภาพย้อนอดีตเล็กๆให้เราเห็นนะครับว่าไอละเนี่ยชนะการแข่งเปียโนต่อโคคิซึ่งโคคิเนี่ยก็จำได้เลยนะครับว่าเธอคือชิโรโทชิไอละงั้นเหรอเดี๋ยวก่อนสินี่เธอเนี่ยแล้วเปียโนล่ะเธอเลี้ยงเล่นมันอยู่ไหมไอละเลยบอกว่าฉันเลิกเล่นไปแล้วนะมันน่ารำคาญโทคิเลยบอกว่าเธอเลิกเล่นทำไมล่ะฉันเนี่ยอุตส่าห์เลิกเล่นเปียโนเพราะเธอแท้ๆแต่ทำไมเธอเนี่ยถึงได้เลิกเล่นล่ะไอละเลยบอกว่าอย่ามามั่วนิ่มกับฉันนะเว้ยเธอเนี่ยก็แค่ห่วยแตกจนแพ้ฉันมันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยที่ทำให้เธอเลิกเล่นฉันว่าแค่พ่อแม่เธอให้ยอมเล่นเปียโนเนี่ยก็น่าจะขอบคุณพวกเขาแล้วนะซึ่งโคคิก็เถียงกลับว่ายังกล้าพูดแบบนั้นได้ไงที่เธอเนี่ยยังบอกว่าน่ารำคาญเลยแท้ๆและทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มจิกกัดเถียงกันเล็กๆนะครับผมเกี่ยวกับการแข่งขันเปียโนที่ทั้งคู่เนี่ยเคยเป็นเหมือนคู่แข่งกันมาในอดีตแต่ปัจจุบันคือทั้งคู่เลิกเล่นเปียโนกันไปแล้วส่วนทางคินตะที่ถูกอาจารย์โจโอใช้ไม้เบสบอลฟาดเข้าหน้าเต็มๆเนี่ยตอนนี้ก็ยังนอนพักรักษาตัวอยู่ห้องพยาบาลนะครับซึ่งจีจิก็เข้าไปถามคินตะว่าเป็นยังไงบ้างคินตะจมูกนายน่ะคินตะเลยบอกว่าไอตัวผู้ที่ไหนวะไปไกลเลยฉันต้องการแต่พวกผู้หญิงเว้ยอาจารย์โจโอเลยเข้ามาถามว่าเป็นไงบ้างโทษทีนะที่ฉันทำรุนแรงไปคินตะเลยบอกว่าแข็งแกร่งเต็มสูบแล้วครับตอนนี้ผมหายดีแล้วแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับ Dandadan ในตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมตอนนี้เราก็ได้รู้จักยูกิชิโร่โคคิอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมแล้วก็ข้อมูลของพวกคนตัวจิ๋วนะครับว่าจริงๆแล้วคนตัวจิ๋วเนี่ยเป็นเหล่าคนที่มีอยู่แล้วนะครับแต่คนปกติเนี่ยจะมองไม่เห็นโคคิเนี่ยโดนซันโจเมะหรือว่าเขาแซงชักแมงมอบพลังบางอย่างให้นะครับทำให้เธอสามารถมองเห็นคนตัวจิ๋วแล้วการที่เธอมองเห็นคนตัวจิ๋วเนี่ยมันก็เลยทำให้คนตัวจิ๋วต้องการปกป้องเธอเพราะตำนานคนตัวจิ๋วเนี่ยก็คือคนตัวจิ๋วเคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะครับแต่วันหนึ่งพวกเขาเนี่ยก็ถูกลืมไป แล้วก็กลายเป็นคนตัวจิ๋วพวกคนตัวจิ๋วเลยมีความรู้สึกว่าอยากถูกคนอื่นมองเห็นอยากได้รับการยอมรับจากคนอื่นใครก็ตามที่มองเห็นพวกเขาเนี่ยพวกเขาก็เลยจะทุ่มเททุกอย่างให้กับคนคนนั้นดังนั้นพวกคนตัวจิ๋วก็เลยกลายมาเป็นพลังให้กับโคคินั่นเองส่วนข้อมูลในการขโมยพลังวิธีการเนี่ยจริงๆเรารู้แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวละครในเรื่องยังไม่รู้ก็คือมันต้องทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกยอมแพ้หลังจากนั้นก็จะทำการใช้มีดเนี่ยเสียบเข้าไปและจะสามารถช่วงชิงพลังมาได้ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่พูดคำว่ายอมแพ้ก็จะไม่สามารถช่วงชิงพลังมาได้อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการชิงพลังมานะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เรารู้มาก่อนหน้านี้แล้วเนาะแต่ว่าตัวละครภายในเรื่องเนี่ยพวกโมโมโอคารุนยังไม่ทราบข้อมูลตรงนี้เพราะว่าโคคิเธอจำไม่ได้ซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Dandadan ในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หัวต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ